ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ครอบครัวหัวยุ่งนะคะจะมาเก็บ ข้าวโพดนะคะที่มันแก่ๆแล้วจะลองเอาไปย่างกินดูว่าฝักมันเต็มไหมเม็ดเต็มไหม ค่ะเดี๋ยวเรามาลองเก็บดูนะคะ ได้แค่ต้นละฝักละค่ะ ค่ะเก็บมาแค่นี้ก่อนนะคะ เก็บมาสัก 2-3 ฝักแกะดูก่อนนะคะ
สวยมากนะ
นี่นะคะ ฝักก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แล้วค่ะแต่ว่า
สวยดี
มันก็พอกินได้นะคะปลูกไว้กินเองนะคะ
โคตรหวานใช่ไหมครับ
นี่เป็นข้าวโพดหวานค่ะ
แกะหมดแล้วไหม
แกะให้หมดเลย ชวนเพื่อนๆมาปลูกนะคะในช่วงโควิดเรามาปลูกไว้กินกัน ถึงว่า ได้ไม่เยอะแต่ว่าได้ผลผลิตไม่เยอะแต่ก็ได้ กินในครอบครัวค่ะไม่ต้องซื้อ
ข้าวโพดหวานครับ มันจะปนสีขาวมาหน่อยเนาะคุณเนาะ สวยๆเลย เนี่ยปนสีขาวมาครับสีขาว อันนี้ก็ออกขาวๆเหลือง
ลองอันนี้ เก็บมาไม่เยอะค่ะประมาณ3 ฝัก4 ฝักนี่แหละค่ะ
ตัวนี้จะสวยมากเลย นี่เราปลูกแค่พื้นที่เล็กๆนะครับก็ได้กินนะครับพี่น้อง นี่ครับ
ก็พอกินนะคะเนี่ยเราปลูกเอง เราภูมิใจมากเลยค่ะ ชวนเพื่อนๆมาปลูกนะคะ ช่วงโควิดอันไหนที่เราปลูกพอปลูกได้ปลูกไว้กินในครัวเรือนแล้วนะคะ เดี๋ยว ค่ะ ครอบครัวหัวยุ่งมาแกะฝักข้าวโพดให้ดูแล้วนะคะ วันนี้ครอบครัวหัวยุ่งขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามครอบครัวหัวยุ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อจ้าครอบครัวหัวยุ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวหัวยุ่งให้ทำคลิปใหม่ๆออกมา ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ก็พอกินนะ